คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้ก็มีเลขเด็ดจากสำนักดังมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำนักยุคทับทิมทองสำนักตักเงินสำนักอาจารย์หนู ชัวร์บนสำนักเก่งล่างชัว ปักธงชัยให้เลขท่านรวยแล้วก็ม้านำโชคม้าวิ่งคมไผ่สำนักกำชัยอีกนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งตุลาคมหกสามที่จะถึงนี้นะครับ ใจเย็นๆดูนะครับท่านผู้ชมครับเราไปดูสำนักแรกกันครับก็เป็น สำนัก ยุคทับทิมทองนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ติดตามก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามยุคทับทิมทองรวยนะครับก็ให้เลขวิ่งมาทั้งหมดทั้งมวลห้าตัวนะครับได้แก่เลขหกเลขสี่เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม แล้วก็ให้เด่นหกนะครับท่านผู้ชมครับชุดสองตัวให้ที่สามหกครับท่านผู้ชมครับมีหกมีสามตรงนี้นะครับแล้วชุดสามตัวให้สอง สาม หก หก สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ สอง หกแล้วชุดสองตัวให้สอง หนึ่ง สอง หก สี่ สาม สี่ หก หนึ่ง สี่แล้วก็สี่ สองครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามยุคทับทิมทองก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ งั้นก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับแอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับ เราไปดูตักเงินครับสำนักตักเงินก็ให้ความแม่นมาแล้วนะครับงวดที่สิบหกกันยายนหกสามนะครับเป็นข้อมูลบนอย่างเดียวครับรางวัลที่หนึ่งก็ให้เลขสามกับเลขเก้ามานะครับเลขสามครับท่านผู้ชมครับวิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งที่แปดสามครับ เราตามไปดูครับงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตักเงินก็ให้เลขหนึ่งกับเลขสามมานะครับข้อมูลบนนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับให้เลขหนึ่งกับเลขสามมานะครับงวดที่แล้วเลขสามก็วิ่งเข้าไปแล้วนะครับที่แปดสาม แต่งวดหนึ่งตุลาคมก็ให้หนึ่งกับสามมาแคปหน้าจอไว้เลยครับท่านผู้ชมครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับ แอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับไปดูครับเป็นสำนักของอาจารย์หนูครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนูก็ให้มาแล้วนะครับ นี่ครับเลขมงคลให้สองครับบนนะครับ ให้เด่นสองบนนะครับแล้วชุดสามตัว เต็งโต๊ะได้เลยนะครับ เจ็ดสองศูนย์ ห้าสองหนึ่ง เก้าสองสาม สี่สองหก สี่แปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง สี่แปดสาม ห้าแปดหก เจ็ดสองแปดครับ ชุดสองตัวบนเต็งโต๊ะนะครับกลับหน้ากลับหลังนะครับสำนักอาจารย์หนูให้มาสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก สองแปด แล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นเลขเด่นห้านะครับเลขมงคลห้าเลขเด่นห้าเลยนะครับล่างแล้วชุดสองตัวกลับหน้ากลับหลังได้นะครับก็ได้แก่ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด หกสอง หกสี่ หกหก หกแปดและก็หกเก้าครับท่านผู้ชมครับแล้วก็กรอบสี่เหลี่ยมนะครับก็ให้บนเด่นสองกับแปดนะครับล่างเด่น ห้าและหกนะครับ งั้นก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับสำนักอาจารย์หนูนะครับ แอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับท่านผู้ชมครับไปดูข้อมูลต่อมาครับสำนักปักธงชัยงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลล่างนะครับโครงสร้างสิบสองชุดล่างนะครับเป็นชุดสองตัวล่างได้แก่สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับให้ชุดเด่นมาเป็นสามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับแล้วดับสิบล่างได้แก่เลขห้ากับเลขศูนย์นะครับบอกว่าหลักสิบนะครับ เลขห้ากับเลขศูนย์ไม่มานะครับแล้วทางฝั่งขวามือของเราก็ให้เลขวิ่งมาเลขสามเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดนะครับเด่นที่สามนะครับ สำนักปักธงชัยก็ให้เด่นสามล่างนะครับดูชุดสองตัวนะครับจะมีเลขสามประกอบด้วยนะครับ แล้วชุดเดียวเต็งโต๊ดนะครับยกให้สามเจ็ดครับเป็นชุดเด่นเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นชุดเด่นนะครับสามเจ็ดนะครับ แอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับสำนักปักธงชัยครับ แอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับ ไปดูเก่งล่างชัวร์นี่ครับให้มาแบบเนื้อๆเน้นๆเลยนะครับผลงานที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งกันยานะครับเลขเก้าก็วิ่งเข้าไปที่เก้าแปด แล้วก็สิบหกกันยาเลขห้าก็วิ่งเข้าไปที่ห้าเจ็ดนะครับเลขชุดสองตัวห้าเจ็ดก็เข้าไปครับเก่งล่างนะครับ เก่งล่างชัวร์นะครับเราไปดูครับงวดนี้ให้วิ่งหกล่างมาโดดๆเด่นๆนะครับ แล้วก็ชุดสองตัวหกสอง หกเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ ชุดสองตัวก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับกันพลาดครับแต่เน้นที่เลขหกนะครับเน้นล่างอย่างเดียวครับเก่งล่างชัวร์ งั้นก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับที่ฝากข้อมูลเล็กๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ แอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับไปดูข้อมูลคมไผ่ครับ ข้อมูลคมไผ่ก็ให้ล่างมาเหมือนกันนะครับ ให้ล่างมาเหมือนกันงวดที่สิบหกกันยานะครับก็ให้วิ่งห้านะครับแล้วก็ชุดสองตัวห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดก็วิ่งเข้าไปครับแปดเต็มๆนะครับมาดูงวดหนึ่งตุลาคมหกสามครับคมไผ่ให้สองครับโดดๆเด่นๆแล้วชุดสองตัวสองสอง สองหกครับท่านผู้ชมครับสองหกถ้ากลับมาก็เป็นหกสองก็ตรงกับเก่งล่างชัวร์นะครับท่านผู้ชมครับน่าสนใจเลยทีเดียวครับหกสอง สองหกนะครับ แอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับสำนักคมไผ่ครับ ต่อมาครับสำนักม้าวิ่งครับหนึ่งตุลาหกสามม้าวิ่งให้บนเด่นสามมาแน่นะครับแล้วชุดสองตัวสามศูนย์ สามแปดชุดสามตัวสี่ สามแปดครับ แล้วล่างให้เด่นห้านะครับแล้วชุดสองตัวห้าศูนย์กับห้าสามครับ ม้าวิ่งมาให้โชคให้ใจแล้วนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับ เนี่ยจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับท่านผู้ชมครับไปไวหน่อยหนึ่งนะครับต่อมาครับเป็นสำนักม้านำโชคครับม้านำโชคหนึ่งตุลาคมหกสามก็ให้เลขวิ่งบนสอง หก แปดมานะครับแล้วเน้นที่เลขสองกับเลขแปดแล้วชุดสองตัวครับให้ชุดสองตัวมาเท่านั้นนะครับเลขบนนะครับสอง หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สามครับทางให้ดีก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับแล้วก็ล่างให้เลขวิ่งมาศูนย์ สี่ ห้าเด่นที่ศูนย์และห้านะครับชุดสองตัวศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า แปดครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งตุลาหกสามครับ แอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับขอบคุณสำนักม้านำโชคมากๆนะครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมครับ ชัวร์บนนะครับ งวดหนึ่งกันยาที่ผ่านมานะครับก็ให้เลขเด่นเก้านะครับแล้วชุดสามตัวก็เข้าไปนะครับแล้วสิบหกกันยาครับให้เลขวิ่งแปดนะครับแล้วก็ชุดสามตัวก็เข้าไปครับถ้าเป็นแบบนี้น่าติดตามเลยทีเดียวนะครับหนึ่งตุลาครับให้วิ่งสามมา แล้วชุดสามตัวเจ็ด สาม หก เจ็ด สาม เก้าครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับใช้เป็นแนวทางเลยนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ แอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับ สำนักต่อมาครับกำชัยครับท่านผู้ชมครับ กำชัยหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เลขวิ่งมาสองครับชุดเดียวโดดๆเด่นๆครับสอง หกครับสอง หกวิ่งสองนะครับท่านผู้ชมครับบนล่างกันได้เลยนะครับอย่างงวดที่ผ่านมานะครับสิบหกกันยาก็ให้วิ่งเก้าแล้วก็แปด เก้าเข้าไปนะครับแล้วก็หนึ่ง สิบหกกันยานะครับให้วิ่งห้านะครับ แต่ออกห้า เจ็ดนะครับห้าก็เข้าไปแล้วนะครับที่ห้า เจ็ดนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมครับ สำนักให้เลขท่านรวยประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามจะมีเลขชุดสามตัวแล้วก็สองตัวครับผลงานที่ผ่านมาชุดสองตัว นี่ครับแปด สามครับเข้าไปแล้วครับท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งเราไปดูครับหนึ่งตุลาครับเลขชุดสามตัวมีทั้งหมดทั้งมวลเก้าชุดนะครับได้แก่หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง สี่ แปด สอง สาม หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม ห้า แปด สี่ สอง หก เจ็ด สาม เก้า สี่ แปด แปด หนึ่ง เก้า แล้วเลขท้ายสองตัวบนล่างกันได้เลยนะครับ หก หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง หก สาม เก้า สี่ แปด สี่ หก เจ็ด เก้า แปด เก้า หก ครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ สำนักให้เลขท่านรวยงวดที่ผ่านมาก็ให้โชคให้ชัยมาแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักนะครับที่ให้เลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับ ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ